นายแพทย์ประมุขวงศ์ธนเกียรตินะครับปัจจุบันเป็นสูตินรีแพทย์นะครับ เรามาคุยกันว่าในเรื่องของความเชื่อหลายคนนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราทำการทานฮอร์โมนทดแทนเลยเนี่ยจะดีไหมนะครับในการที่ก่อนที่จะเข้าสู่ วัยทองแท้จริงนะครับคำตอบก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการทานฮอร์โมนทดแทนเนี่ยไม่ใช่เป็นลักษณะของการที่จะทานกันได้เลยนะครับเราควรจะทำการปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับง่ายๆก็คือว่าถ้าเรามีปัจจัยเสี่ยงนะครับในการที่จะเป็นเป็นปัญหาเช่นมีประวัติในครอบครัวเช่นโรคกระดูกพรุนนะครับหลังบางคนเนี่ยหลังโกงเลยทีเดียวนะครับในคุณแม่คุณยายอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือตัวเองนะครับผอมมากเลยนะครับเรียกว่าไม่ค่อยออกกำลังกายมีโอกาสที่จะมีปัญหาของความเสี่ยงแบบนี้ หรืออาจจะมีปัญหาอื่นๆนะครับที่รู้สึกว่าจะต้องทานฮอร์โมนละ ก่อนอื่นคือเราจะต้องไปพบเพื่อตรวจร่างกายก่อนครับนะครับแน่นอนครับนอกจากชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงวัดความดันโลหิตแล้วนะครับสิ่งที่จำเป็นสำคัญมากก็คือทำการตรวจเต้านมครับว่ามีก้อนมีพวกบรรดาซิสอะไรหรือเปล่านะครับอาจจะต้องทำการตรวจพวกแมมโมแกรมนะครับหรืออาจจะทำการอัลตราซาวด์เต้านมถ้าเรามีอะไรที่ เรียกว่า evidence เพิ่มเติมนะครับนอกจากนั้นนะครับในเรื่องที่สำคัญก็คือว่าตรวจภายในครับ บางคนอาจจะมีปัญหาอื่นร่วมด้วยเช่นนะครับอาจจะมีเลือดออกกระปริบกระปรอยนะครับเราจะตรวจภายในอย่างเดียวตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกอย่างเดียวอาจจะไม่พอนะครับเราจะต้องทำการขูดมดลูกแยกส่วนที่เรียกว่า fractional curettage นะครับซึ่งหมายความว่า เป็นการตรวจดูเช่นพวกมะเร็งเยื่อบุมดลูกมีไหมนะครับงั้นตรงนี้แหละครับถ้าเราผ่านหมดทุกอย่างโอเคนะครับนะเราอาจจะเรียกว่าได้รับฮอร์โมนอ้อลืมไปอีกส่วนหนึ่งที่ต้องตรวจก็คือการตรวจพวกบรรดามวลกระดูกนะครับการวัดความหนาแน่นมวลกระดูกก็สำคัญมากสำหรับสาวๆนะครับโดยเฉพาะเข้าสู่ภาวะวัยที่มีความเสี่ยงกับไปวัยทองละนะครับเพราะว่ามวลกระดูกที่มันบางลงนะครับเราอาจจะจำเป็นจะต้องทานทดแทนพวกแคลเซียมหรือวิตามินดีออกกำลังกายเล็กน้อยนะครับรวมทั้งทานพวกฮอร์โมนทดแทนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสาวๆเราบอกว่าแล้วเราทานก่อนล่วงหน้าได้ไหมคำตอบทราบแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่ขนมที่จะทานกันง่ายๆเล่นๆนะครับควรปรึกษาแพทย์ให้ดีก่อนนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่ายังไม่คิดว่าเออนะครับยังไม่ต้องถึงวัยฮอร์โมนเราทานอะไรที่มีประโยชน์ก่อนครับอย่าลืมออกกำลังกายสม่ำเสมอเล่นโยคะออกไปรับแสงแดดบ้างเพื่อรับวิตามินดีมีการเคลื่อนไหวร่างกายมีออกกำลังกายเบาๆที่มีน้ำหนักลงตัวบ้างนะครับมีการวิ่งเหยาะๆมีการเดินหรือเราอันที่สองเราอาจจะต้องทานอะไรที่มีฮอร์โมนเพศหญิงที่เป็นธรรมชาตินะครับพวกฟอนดาที่เรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนนะครับฮอร์โมนที่มาจากไฟโตก็คือพืชเช่นอาจจะมาจากถั่วเหลืองเมล็ดพันธุ์พืชเมล็ดแฟลกซ์นะครับพวกบรรดาเช่นอาจจะน้ำน้ำมะพร้าวนะครับสารสกัดจากทับทิม blackcurrant อะไรก็แล้วแต่สามารถทานตรงจุดนี้ได้ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือเราเองอาจจะต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอถ้าคนไหนดื่มเหล้าดื่มสุราควรงดซะนะครับคนไหนมีสูบบุหรี่งดซะนะครับพวกนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดปัญหาทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ สาวๆที่คิดว่าอยากจะถามคำถามนี้คงได้รับคำตอบอย่างดีแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเรามีโอกาสได้รับความรู้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าถัดไปนะครับสวัสดีครับ